การบำรุงผิวแค่ชั้นบนอาจไม่พอที่จะทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นได้ เหมือนเปลือกส้มที่ขรุขระเพราะโครงสร้างสำคัญของผิวจริงๆ อยู่ชั้น dermis หรือชั้นหนังแท้ ซึ่งเป็นชั้นที่ 2 ของผิว ถ้าเราไม่ดูแลถึงตรงนี้ ผิวก็ยากที่จะกลับมาเรียบเนียนและแข็งแรงขึ้นได้ครับ Advanced Microneedling RF ถูกออกแบบมาให้ทำงานลึกกว่าการบำรุงผิวทั่วไป โดยใช้เข็มขนาดเล็ก ส่งพลังงานคลื่นวิทยุ ลงไปจนถึงชั้นหนังแท้ เพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินใหม่ มีงานวิจัยในสหรัฐอเมริกา โดยโกลเบิร์กและคณะจาก Louisiana State University Health Science Center รายงานว่าหลังทำ Advanced Microneedling RF จากผู้ร่วมทั้งหมดร้อยละ 98 ส่วนใหญ่รู้สึกว่าผิวดูดีขึ้น สามารถลดริ้วรอยเล็กๆ เพิ่มความยืดหยุ่นของผิว และมีความพึงพอใจในผลลัพธ์ เพราะฉะนั้น Advanced Microneedling RF ไม่ได้แค่แก้ปัญหาผิวที่ชั้นบน แต่ช่วยฟื้นฟูโครงสร้างผิวจากภายใน ให้ผิวแข็งแรง เรียบเนียน และสุขภาพผิวดีขึ้นได้ครับ